นะครับเดี๋ยวเราจะมาชม ว่าวันนี้มีอะไรบ้างนะครับ Ratchaburi Premium ของดีเมืองโอ่งครับ นี่ครับ เจ๊เล็ก เจ๊เล็กเต้าหู้ดำโพธารามครับนี่ครับอ๋อนี่โอ่งข้าวโอ่งน้ำ <laughs> ขายดีนะครับ
ค่ะ มีเป็นปลาย่างกรอบปลาหยองค่ะ
โอ้ โอ้นี่ปลาหยอง
แล้วก็ปลาซิวอันนี้เป็น
อ๋อนี่อันนี้ไชโป๊ครับนี่ นี่ครับ นี่บะจ่างก็มีครับบะจ่างก็มี นี่อันนี้เป็นกุ้งเชียงหงหยกครับนี่กุ้งเชียงหงหยก นะครับอันนี้โลงโอ่ง โลงโอ่งเรืองศิลป์ครับ โอ้มีโอ่งหรือนี่เป็นร้านเสื้อผ้านี่ครับร้านเสื้อผ้า นี่ครับ โอ้ นี่ครับมีสินค้ามีกล้วย เซ็นทรัลเวสเกตนะครับบางใหญ่ครับ ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เซ็นทรัลเวสเกตนะครับ นี่ครับ เดี๋ <coughs> ยวเราจะมาเดินที่เซ็นทรัลเวสเกต นะครับเดี๋ยวเราจะมาชม ว่าวันนี้มีอะไรบ้างนะครับไปเดินเที่ยวกัน นี่ครับเซ็นทรัลเวสเกตครับ เซ็นทรัลเวสเกตบางใหญ่นะครับ ครับเดี๋ยวเราเดินไปดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับวันนี้ นี่ครับเราเดินมาถึงจุด นี้ที่เขามีงานนะครับ เดี๋ยวเรามาเดินดูดูว่ามีอะไรบ้าง นะ อืมนี่ อ๋อนี่เป็นลานโปรโมชั่นนะครับ ลานโปรโมชั่นสินค้า มาเดินดูนะครับ เดินดู วันนี้เราจะลองมาเดินดูว่ามีอะไรบ้าง โอ้ นี่ครับ อืม นะครับ อืม เดี๋ยวลองดูบรรยากาศก่อนว่าเป็นงานอะไรบ้าง อ๋อ อ๋อนี่ครับ อ๋อเป็นงาน Ratchaburi Premium ของดีเมืองโอ่ง นี่ครับ อืม นะครับ อืมเราเดินเข้าไปทางด้านนู้น นะครับเดี๋ยวเราจะลองเดินเข้ามาทางด้านนี้มุมนี้ นี่ นี่ อ๋อ นี่ครับงานเขา อยู่ที่ลานโปรโมชั่นชั้นหนึ่งครับนี่ครับ นี่ครับยี่สิบถึงยี่สิบห้า ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวสเกตนี่ครับ อืม Ratchaburi Premium ของดีเมืองโอ่งครับ นี่ครับ อืม อืมนี่ครับเราเดินเข้ามาดูด้านใน นี่ อันนี้เป็นจุด ที่เขาโชว์สินค้านะครับนี่ นี่ อืม อืม นะครับจะมีสินค้าโชว์นะครับ สินค้าโชว์อยู่เป็นตัวอย่างครับ นะ สินค้าโชว์อยู่เป็นตัวอย่างนี่ครับว่ามีอะไรบ้าง อืม มีหมวกมีโอ่ง อืม นี่ครับ มีโอ่งมังกรด้วย นี่ นี่ตรงนี้ก็จะมีของ อืม นี่ของดีเมืองโอ่งครับนี่ครับ อืม อืมนี่โอ่งนี่ครับโอ่ง ของดีเมืองโอ่งครับ อืม นี่เราจะดูตั้งแต่ตรงร้านนี้นะ นี่ครับเจ๊เล็ก เจ๊เล็กเต้าหู้ดำโพธารามครับนี่ครับ อืม อืม นี่ครับ เต้าหู้ดำโพธารามครับ นี่ อืม นี่อันนี้เป็นข้าวทอดข้าวแตนครับเนี่ย
ก็กินได้
ข้าวทอดข้าวแตนครับ อืม
ร้อยป่าละร้อยเดียวนะคะ
เดี๋ยวเราลองเดินดูข้างในครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ แล้วลานโปรโมชั่นชั้นหนึ่งนะครับ นี่โอ้
ค่ะ
สวัสดีครับ
ได้นะคะน้ำพริกอกไก่จากราชบุรี
โอ้
อาหารท้องถิ่นจังหวัดราชบุรีค่ะลองชิมดูก่อนได้ค่ะ
ครับ ครับ โอ้นี่โอ่งข้าวโอ่งน้ำ ขายดีนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ โอ้นี่ครับ อันนี้แอดมินจะ พูดไม่เยอะนะครับจะให้ดู โอ้นี่เป็นไชโป๊นะครับไชโป๊แม่กิมฮวยครับ นี่ครับ อืม นี่อันนี้ก็จะเป็น เป็นพวกเครื่องหนังกระเป๋าครับนี่ครับ นะฮะ โอ้อันนี้เป็นผ้าครับนี่ผ้า ผ้าอิมปานิผ้าขาวม้าครับนี่ครับ เอออิมปานิผ้าขาวม้า นี่อันนี้เป็นฮิรันกาเมนต์ครับนี่ครับ เป็นชุด โอ้ชุดน่ารักมากครับ นี่ครับ อันนี้บ้านลาวเวียง บ้านคลองพัฒนา นะครับเราลองเดินดู มีร้านรองเท้า อันนี้เป็นผ้า ผ้าขาวม้า นี่ครับโอ้นี่ก็เป็นร้านรองเท้าหนังครับนี่ครับ ร้านรองเท้าหนัง นี่ อืมบรรยากาศในร้านก็จะประมาณนี้ครับ นี่อามีนบาติกครับ นี่อามีนบาติก นี่ครับอันนี้ นี่งานนี่ เอ่อของดีเมืองโอ่งราชบุรีครับ โอ้นี่อันนี้ก็จะเป็นปลาดาด้า เออ นี่ครับ ดูของครับ อืม
อันนี้เป็นปลาย่างกรอบปลาหยองค่ะ
โอ้ โอ้นี่ปลาหยอง
แล้วก็ ปลาซิวอันนี้กินง่าย
อ๋อ อ๋อครับ
ส่วนอันนี้จะต้องเคี้ยวเยอะหน่อยไปกินข้าวเหนียวหมู
อ๋อครับนี่ครับพี่เขาแนะนำครับขายดีๆนะครับ นะ อืม นี่อันนี้ผักกาดดองครับ ผักกาดดอง อันนี้อันนี้น้ำพริกครับนี่ร้านน้ำพริก นี่ครับลานโปรโมชั่นชั้นหนึ่งเซ็นทรัลเวสเกตครับ แวะมานะครับ โอ้อันนี้มะพร้าวน้ำหอมครับ นี่มะพร้าวน้ำหอม ครับ โอ้ นี่ครับ นี่อันนี้ไชโป๊ครับนี่ นี่ครับ ไชโป๊นะครับ นี่ครับ ของดีเมืองโอ่งครับราชบุรีครับ นี่อันนี้น้ำพริกครับนี่น้ำพริก โอ้ นี่น้ำพริกครับมีทุกอย่างเลยน้ำพริกตาแดงน้ำพริกแมงดาน้ำพริกแกงเขียวหวาน แกงป่าแกงส้ม ครับ
ไม่ใส่สารกันบูดนะคะ
เออครับนี่ครับแม่ค้าบอกไม่ใส่สารกันบูดครับ เออ นี่โหดูดิครับดูเครื่องแกงนี่ครับ โอ้ยมะกรูดลูกสวยๆงั้นเลย
ปลอดสารนะคะไม่ฉีดยา
เออครับ
พอกค่ะ
ครับปลอดสารไม่ฉีดยาครับครับ อืมเดี๋ยวเราเดินดู นี่ครับนี่แคบหมู แคบหมู อืมแคบหมูครับนี่ครับ ร้านแคบหมู โอ้อันนี้เป็น พงพินขนมไทยครับนี่ครับ โอ้มีของน่ากินงั้นเลย อืม นี่บะจ่างก็มีครับบะจ่างก็มี อืม อันนี้วสชท่องเที่ยวเชิงเกษตร นะครับ อืมครับ
เป็นแยมผลไม้ออร์แกนิกค่ะ
อ๋อนี่ครับยาผลไม้ออร์แกนิกนะครับ
ค่ะเราผลิตมาจากฟาร์มซึ่งเราเป็นเกษตรอินทรีย์ค่ะ
อ๋อครับครับ
ค่ะแล้วเราได้ Organic Thailand มา
อ๋อนี่ครับนี่ เป็นแยมออร์แกนิกนะครับ นะครับนี่ถ้าว่างก็ลองมาแวะนะครับงานยังมีเหลืออยู่นะ
<laughs> เอ่อตอนนี้เหลือแค่นี้แล้วค่ะ
<laughs> ครับขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ นี่อันนี้สหกรณ์ประมงบางแพบางแพครับนี่ โอ้ยจะมี มีผัดหมีผัดหมี อืม นี่ครับ นี่ นี่อันนี้เป็นกุ้งเชียงหงหยกครับนี่กุ้งเชียงหงหยก นะครับ อยู่เซ็นทรัลเวสเกตนะครับลานโปรโมชั่นชั้นหนึ่งนะครับ <laughs> นี่ครับ อืมนี่ครับกุ้งเชียง เดี๋ยวเราจะเดิน วนออกไป อีกด้านหนึ่งครับ ดูรอบนอก
ไว้เจอกันน้องใหม่นะ
อืม นี่ครับมาดูมุมนี้บ้าง นี่มุมนี้บ้างนะครับ โอ้นี่ครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มจาก ตรงนี้ก่อนเลยนะครับนี่มุมนี้ นี่ อันนี้โรงโอ่ง โรงโอ่งเรืองศิลป์ครับ โอ้มีโอ่งสวยๆมาก นี่โรงโอ่งเมืองศิลป์ นะครับ โอ้มีโอ่งสวยๆงั้นเลยครับ นี่ครับโอ่งเซรามิกครับนี่ครับ โอ่งเซรามิกสวยๆงั้นเลย นะครับ
กินข้าวแบบ
อืม นี่อันนี้จะเป็นรัชนีหมูหวาน รัชนีหมูหวานฮะ ฮะ
ของมาตรฐานส่งออก
อ๋อ
ของของของจริงของราชบุรีค่ะ
อ๋อ
ปกติส่งออกแล้วก็ส่งขายทั่วประเทศ
อ๋อ อ๋อครับ
ชมพู่นี่เลิศมาก
อ๋อ ครับ ครับโอ้ขอบคุณมากครับ ครับ
ว่าหนูก็เจอ
ครับ อันนี้ก็จะเป็น ร้านสำราญดอกไม้ครับนี่ครับโอ้มีเขียงก็มี มีเขียง มีดอกไม้สวยๆครับนี่ครับ อืม อืมสวยมากเลยร้านนี้ ครับ โอ้นี่ครับ ดูไม้สักจิ๋วครับ โอ้นี่ครับสวยๆครับนี่ครับ ดูดูครับโอ้ นี่อันนี้จะเป็น สมุนไพรครับอันนี้สมุนไพร อืมร้านสมุนไพรนะครับ อัมมารินีสมุนไพรครับ นี่ครับ
นวดแก้อาการฟรีด้วยนะคะ
<laughs> ขอบคุณมากครับ
สเปรย์ปรับอากาศ
อ๋อนี่สเปรย์ปรับอากาศนะครับ นี่ครับแก่นไพลินสเปรย์ปรับอากาศนะครับ ของดีราชบุรีครับเมืองโอ่ง นี่ครับคีเฟอร์นี่ครับ เออนี่อันนี้ก็จะประมาณนี้นะเนี่ยอันนี้นี่ร้านเสื้อผ้านะครับ นี่เป็นร้านเสื้อผ้านี่ครับร้านเสื้อผ้า นี่ครับอืมนี่ก็เป็นผลิตภัณฑ์ผ้านะครับก็จะประมาณนี้แล้วเดี๋ยวเราเดินไป ดูทางมุมนู้นอีกนิดนึงนะครับ เดินย้อนไปดูมุมนู้นอีกนิดนึง นี่ อืม นี่ก็เดินอ้อมมา ทางมุมนี้เดี๋ยวเราจะเดินไล่ ตั้งแต่ร้านตรงนี้ไปเลยนะ นี่ครับนี่ครับภายในงานนะครับลานโปรโมชั่นชั้นหนึ่งเซ็นทรัลเวสเกตครับนะครับ นี่ โอ้นี่ร้านทีเด็ดฮ่องเต้ครับนี่ทีเด็ดฮ่องเต้ โอ้นี่ครับ อืมอันนี้ก็จะเป็นซีอิ๊วครับซีอิ๊ว
เอาข้าวให้ชิม
อืม
ให้ชิมข้าวดิบ
ครับ อันนี้เดี๋ยวลองดูร้านนี้ เดินเดินเดินดูไป นะ โอ้อันนี้ ไล่สามทอนี่ครับ เกษตรสามเชิง นี่ครับมีของขาย นี่ครับ <laughs> ของครับ นี่อันนี้ก็จะเป็น เกี่ยวกับพวก เครื่องดื่มข้าวกล้องงอกครับนี่ครับ เครื่องดื่มข้าวกล้องงอก นี่ อันนี้ที่เขาช่องพาน ใกล้น้ำเคียงนาเขาช่องพาน <laughs> เออนี่ครับ โอ้ นี่ครับมีสินค้ามีกล้วย โอ้อันนี้อะไรไม่รู้ อ๋อคุกกี้ครับคุก
ชาเรือ
โอ้ ครับ เดี๋ยวขายดีๆนะครับ <laughs> อันนี้ครับวสชใกล้น้ำเคียงเขาช่องพานครับ โอ้ นี่ครับ โอ้อันนี้เป็นนิจจังฟู้ดครับ อะไร ครับ โอ้ ขอบคุณครับ นี่ครับแม่ค้าให้ชิมนะครับ เออ นี่อันนี้ก็เป็น กากคุกนะครับ อืม นี่ครับสินค้า กากคุกกระปุกละร้อยครับนี่ครับ นี่อันนี้น้ำพริกครับน้ำพริก นี่น้ำพริกปลาร้า ปลาผัดตาแดงแมงดา ตาแดงแห้งผงนรกปลา นี่ครับน้ำพริกสโกสินาลาย อันนี้บ้านสวนฟาร์มปลาครับ นี่ครับมียำปลาดุกฟู ครับ อืม อันนี้หมี่เตี๋ยวมังกรทองครับเนี่ย หมี่เตี๋ยวมังกรทองครับ หมี่เตี๋ยวมังกรทอง นี่ครับวันนี้เขากนกพรข้าวทอดกระทงทอง นะครับ นะครับ บรรยากาศในงานก็จะประมาณนี้ครับนี่ครับ
ไม่อยู่ไหนไม่รู้
นี่ นี่เราเดินมา ก็น่าจะประมาณนี้เนาะ บรรยากาศในงาน นะครับ นี่ Ratchaburi Premium ของดีเมืองโอ่งครับ นี่ครับ นี่เราก็จะออกมาดูประมาณนี้ นะครับในงานเขา เซ็นทรัลเวสเกตครับ ลานโปรโมชั่นชั้นหนึ่งครับ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า มิถุนาไม่แน่ใจว่าคลิปนี้ออกไปแล้วจะทันหรือเปล่านะครับ นะครับ สินค้าที่บ่งบอกที่ทางภูมิศาสตร์ สินค้าตามจังหวัดราชบุรีครับ นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ นะครับบรรยากาศภายในงาน
ซื้อไปบางทีไม่ได้ใส่ด้วย
นะ บรรยากาศภายในงานก็จะประมาณนี้ นี่ นี่ครับ Ratchaburi Premium ครับ ของดีเมืองโอ่งครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราก็จะเดิน เข้าไปด้านในอีกนิดนึง ให้ดูบรรยากาศโดยรวมๆนะครับ อืม นี่ครับงานก็จะโล่งๆครับเดินสบายครับ นะครับ นี่ครับอยู่ที่ลานโปรโมชั่นชั้นหนึ่งครับ เซ็นทรัลเวสเกตบางใหญ่นะครับ นะครับ อืม โดยรวมๆก็จะประมาณนี้นี่ครับ นี่หัวไชโป๊ หัวไชโป๊ นี่ครับ เราก็เดินวนเข้ามานี่ครับ โอ้ก็จะมีเวทีด้านหน้า นี่ เนี่ยนี่ก็เป็นสับปะรดนะครับสับปะรด ครับนี่บรรยากาศข้างหน้าไทย มีเวทีมีกิจกรรมด้านหน้า อาจจะมี พวกเจ้าหน้าที่ นะครับ อันนี้ก็ คงจะพักก่อน <laughs> ก็โดยรวมๆก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ อืม นี่ ของดีราชบุรี นะครับ เซ็นทรัลเวสเกตนะครับบางใหญ่ครับ ครับ นี่ครับบรรยากาศให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ถ้าชอบก็ช่วยกดถูกใจ กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ให้ช่องลุงกับป้าพาถ่ายทำด้วยนะครับก็เป็นกำลังใจนะครับ เราไว้เจอกัน คลิปใหม่นะครับ ไว้เจอกัน คลิปใหม่ ครับ ครับสวัสดีครับ